สวัสดีค่ะพี่น้องตังหลายนะคะ วันนี้ค่ำนี้นะคะ น้องเหมยก็จะพาไปดูพิธีหลังสงกรานต์นะคะ เขาก็จะมีสืบชะตาในหมู่บ้านเนาะ ก็ไจ๊บ้านนะคะ ตี้น้องเหมยเขาเรียกว่าไจ๊บ้านเนาะ ก็วันนี้ตอนค่ำนะคะ เขาก็จะมีสืบนิดๆ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมีนะคะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ เขาทำตอนเช้าเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะตื่นเช้าไหม ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกปีก็มี แต่ว่าน้องเหมยไม่ได้ถ่ายทำให้พี่ๆ ได้ดูเนาะ ก็ปีหนึ่งเขาทำบุญสองสามครั้งก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ยังไม่เคยพาไปสักครั้งเนาะ ก็รอบนี้ก็ไปค่ะ แม่เรียกนะคะ ก็เลยไป เขาจะเลี้ยง เพื่อนแม่โทรมาบอกเนาะ ว่าเขามีทำกระเพาะปลามาเลี้ยง ให้เรียกไปกิน ก็เลยเรียกน้องเหมย ก็เลยรีบอาบน้ำ แล้วก็เป่าสระผม เป่าผมเสร็จนะคะ ก็ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่รอนานนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
สัมปันโน พุทโธ อนันตาติกุโณ อิติปิโส ภะคะวา อิสานัสสมิง กาเย โน รักขันตุ อัมหากัง นิสิตานัง จีวะมะมะ อิสานัสสมิง กาเย สันติตุสังฆัง อัตถสรณัง อัตถกุติยา อัตถระกายา อัตถปริตายาติ พุทโธ อนันตาติกุโณ อิติปิโส อนุตตโร ขันติปารมีสัมปันโน อนุตตโร ขันติอุปปารมีสัมปันโน อนุตตโร ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน พุทโธ อนันตาติกุโณ อิติปิโส สมิง กาเย โน รักขันตุ ธัมมา
ก็จะมีเลี้ยงกระเพาะปลานะคะ เราจะกินกระเพาะปลา ก็มีแต่หมู่บ้านนี้เนาะ มีแค่นิดเดียว คนเฉพาะหมู่บ้านนี้มานิดเดียว ก็ถ่ายให้ดูนิดหน่อยเนาะ ก็หลังสงกรานต์ก็จะมีงาน สืบชะตานะ ใจบ้านเนาะ ใจบ้านสันทรายไต ที่หมู่บ้านน้องเหมยเขาอยู่เนาะ ก็จะมีต้นโพใหญ่ๆ นี่เลย อันนี้ใจบ้านนะ ใจบ้าน ขอตัวกินกระเพาะปลาก่อนนะคะ
ตัง อัตตสา
สาธุ สาธุ อ๋อ ในเฮาจะได้เลย หยาดน้ำ ที่บอกให้
อ๋อ หยาดน้ำ อึ่งก็ฮ้อง
สาวๆ
แต่ก็ว่าอึ่งฮ้องแต่มันฮ้องแต่ เมื่อเปิ้นเปิดอันลำโพงในห้อง เปิ้นสวนธรรมมาเอง
ดีนะ
ในสวนได้มอซาซา เฮ้ย
มาซา
เดี๋ยวมันโตกว่านั้นนะ
เสียง เสียงแมงเทนี่ แมงจานี่ก็มอซาซาซาเนี่ย
ลำโพง
ว่ามันคือคนน้อยของเมื่อแอว ตามตลอดของเมื่อแอวนี่ จุกกันเมื่อแมงจานี่กัน นี่ไปสายคนเล่า คนเล่าไปเลยว่า ตื่นเหนียวน้อยนี่
แต่นี่ตี้เต้หันมือว่าเปิ้นร้องกลางคืนนู่นน่ะ เปิ้นร้องกัน
ร้องก็กะ เอกเขาก็มาตอนนี้ เอกเขาก็มาอย่างมาตอนนี้
นายาโยมา
นโมเต ตะมัง วะระยะโย นะมะตุ สุขา นะมะตุ โพธิยา นะโม ตัง โน เทวะโส ตัง ราโค รัตนเตสนา เตติยา จตุมา เอกราชา วิสวโน ปะเรปะตา โส ตัง ตัง นะสามิ ริตวานะ ปะเรปะตัง เนรุตัง ยะเร ปะติเย ปะมหาเวกุ นุมุตตานะโน ตุโพธิยา นะโม วิตานะโน เยมัง โส ริตัง ระโบ โร สะกะปะยิง ติ ปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน โลกากุตตโร วิชชาจรณะสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานุ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน
อีเหมย ฮะ อะไรที่ถ่ายเนี่ย
สุขัง พะ
หมูปู่นี่สังฆเจ้าสามที่ว่าเรียบร้อย
มะม่วง นะคะ
นับต่อโสดที่ได้ต่อมา มาเล่นที่ไหน
จบแล้วนะคะ
ก็มาเล่นที่ไหนแล้วก็ 7 โมง 7 โมง
พรุ่งนี้ตอนเช้า 7 โมงเช้ามีอีกทีนึง น่าจะไม่มาแล้วนะคะ ให้มาดูตอนกลางคืนนะ ฝนจะตกแล้ว เสร็จแล้ว ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ป้าปีก็กลับบ้าน เดี๋ยวไปให้ดูของข้างในนะคะว่า ของตานมันมีอะไรบ้าง โอ้ ฝนมาแล้ว กลับบ้านไม่ได้แล้ว <laughs> ฝนตกอ่ะ จะให้ไปดูข้างใน อันนี้ก็ทำบุญเนาะ ของตานนะ นี่ <laughs> เขาปั้นอะไร วัวควายเหรอ ดูไม่ออกเลย คือความหมายยังไงก็ไม่เข้าใจ โอ้ มีช้างนะ มีช้าง มีม้า แล้วก็อันนี้ช้างดูออก ดูออก ดูออกนะคะว่าเป็นช้าง อันนี้คือเหมือนแบบแมวน้ำเหรอ <laughs> น้องใหม่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ นี่ก็คือเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก แล้วก็เพิ่งมาครั้งแรกด้วยนะคะ มีคน มีหมู มีม้า อันนี้มีคนขี่ม้า ไม่เคยเห็นจริงๆ คือของทำบุญก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านแล้ว คลิปนี้สั้นๆ ฝนตก ก็จะล้างจานกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะช่วยเขาล้างจาน ไม่มีตากล้องนะคะ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ
ตั้งกล้องอ่ะ
ตั้งกล้อง คนแก่เราก็จะเล่นไพ่กันนะคะ ก็จะนอนเฝ้าตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าก็ โอ้
ไม่ใส่อ่ะ
ใช่ จะช่วยล้างแล้วนะคะ ก็จะปิดกล้องละ ไม่มีใครถ่ายให้ ไม่มีคนถ่าย ก็กลับแล้วนะคะ ไม่มีใครแล้ว ก็ช่วยล้างจานเสร็จแล้ว แล้วก็กลับแล้วนะคะ นี่พี่ๆ เขาก็กลับกันหมดแล้ว <laughs> ไป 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 ถึงเวลา กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน <laughs> เมื่อวันที่ไหนมา เมื่อจำเจ้าเนี่ย ลูกเจ้า อ๋อ โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย